ในคลิปนี้นะคะ เรียมจะมี 7 ข้อมาให้เช็คกันนะคะ เป็น 7 สัญญาณที่จะบอกว่าคุณเก่งภาษาไทยมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ เราจะรู้ได้ยังไงคะ ว่าเรียนภาษาไทยมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว มันถึงในระดับขั้นที่เรียกว่าเก่งมากๆหรือยัง ทำยังไงถึงจะรู้นะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ เรียมจะมี 7 ข้อมาให้เช็คกันนะคะ เป็น 7 สัญญาณที่จะบอกว่าคุณเก่งภาษาไทยมากๆนะคะ ข้อที่ 1 คือคุณฝันเป็นภาษาไทย เวลาเรานอนหลับนะคะ ส่วนต่างๆของเรา สมองของเราก็จะอยู่ในระดับจิตใต้สำนึก ถ้าเกิดคุณสามารถฝันเป็นภาษาไทยได้แล้ว แสดงว่าภาษาไทยลงลึกไปถึงขั้น อยู่ใต้จิตสำนึกได้แล้วนะคะ คือพูดออกมาโดยเป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องคิดหลายชั้นว่า จะพูดแบบนี้ ภาษาไทยต้องพูดว่ายังไง ถึงขั้นนั้นนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะคะ ก็คือสามารถฝันเป็นภาษาไทยได้ค่ะ ข้อที่ 2 ก็คือคุณไม่ต้องบอกให้คนไทย หรือว่าเจ้าของภาษานะคะ พูดช้าๆ พูดช้าๆ ไม่ต้องบอกให้เขาพูดช้าๆลงนะคะ เพราะว่าคุณคุ้นเคยกับสปีดหรือว่าความเร็วของเจ้าของภาษาแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็มีกรณียกเว้นนะคะ ถ้าเกิดคุณอยู่ในสถานที่ที่มันเสียงดังแล้วฟังไม่ค่อยชัด ก็อาจจะมีการให้พูดอีกครั้งหรือว่าพูดช้าๆได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิด ยังไม่เก่งภาษาไทยเท่าไหร่ ก็จะมีการบอกเจ้าของภาษานะคะ ให้พูดช้าๆ ให้พูดช้าๆ เอ๊ะ คำไหนนะ เราก็เอามาคิดว่า เขากำลังพูดถึงคำไหน <laughs> ใช่ไหมคะ คนที่เก่งแล้วก็คือไม่ต้องบอกให้คนไทยพูดช้าลง แต่ก็เข้าใจ คนไทยพูดได้นะคะ ข้อที่ 3 ก็คือสามารถดูคอนเทนต์หรือว่ารายการ ซีรีส์ ดูหนัง ดูละครไทย เป็นภาษาไทย โดยไม่เปิดซับไตเติลนะคะ โดยไม่ต้องมีคำแปลด้านล่าง ก็เข้าใจสิ่งที่ตัวละครพูด สิ่งที่พิธีกรในรายการพูด สัญญาณที่ 4 ก็คือ เมื่อคุณพูดผิด คุณสามารถแก้ไขคำพูดนั้นให้ถูกต้องได้ด้วยตัวเองนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดคุณกำลังฝึกการพูดรอเรืออยู่นะคะ แล้วบางครั้งคุณพูดว่าเราทำอะไรกันดี คุณก็สามารถแก้ไขได้อีกครั้งหนึ่งว่าเราทำอะไรกันดี แต่ว่าเรื่องรอเรือชัดหรือไม่ชัดก็ไม่ใช่เรื่องที่จะซีเรียสมากนะคะ หรือว่าบางครั้งอาจจะพูด รู้สึกว่ามันเพี้ยนๆไปนิดนึง แต่ก็รู้ว่าตัวเองพูดเพี้ยน นั่นคือสัญญาณที่บอกว่าคุณเก่งภาษาไทยมากแล้วนะคะ สามารถแก้ไขคำที่ตัวเองพูดผิดพูดให้ถูกได้ ไม่ใช่ว่าคนที่มาเรียนภาษาไทยเท่านั้นนะคะ ที่จะพูดภาษาไทยได้ผิดบ้างบางครั้ง เจ้าของภาษาเองก็พูดได้ผิดได้เพี้ยนเหมือนนะคะ แต่ก็สามารถแก้ไขหรือว่าเข้าใจกันได้ ส่วนชาวต่างชาติที่เรียนภาษาไทยอยู่ แล้วสามารถแก้ไขความผิดพลาดของตัวเองได้ นั่นคือสัญญาณที่ดีค่ะ ว่าคุณเก่งภาษาไทยมากๆแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ข้อที่ 5 สัญญาณที่จะบอกคุณว่าคุณเก่งภาษาไทยมากๆแล้วนะคะ ก็คือ เวลาคุณพูดภาษาไทยกับคนไทย หรือว่าคุณนั่งดูรายการ หรืออะไรบางอย่างที่มันเป็นภาษาไทยอยู่ แล้วเพื่อนคุณถามว่า เอ๊ะ เขาพูดอะไรกันเหรอ คนไทยพูดอะไรกัน พูดแบบนี้มันแปลว่าอะไร แล้วคุณก็ต้องใช้เวลาคิดเพื่อที่จะอธิบายให้เพื่อนคุณฟัง เอ๊ะ จะอธิบายยังไงนะ เพราะว่าคุณเข้าใจในระดับที่
ไม่ได้แปล
คำนั้นเป็นคำภาษาของคุณอย่างเดียว แต่คุณต้องแปลมันยากขึ้น เพราะว่าคุณต้องใช้ความเข้าใจ แล้วบางอย่างแปลแค่ประโยคเดียว อาจจะต้องอธิบายอีกยาวเลยค่ะ กว่าจะให้คนอื่นเข้าใจนะคะ นั่นเป็นสัญญาณที่ 5 ที่บอกว่าคุณเก่งภาษาไทยมากๆแล้วค่ะ แปลด้วยความเข้าใจนะคะ ไม่ได้แปลจากคำศัพท์มาเป็นภาษาอื่นเลย ไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดแปลจากความเข้าใจได้ แบบนั้นถือว่าเก่งมากค่ะ ยอดเยี่ยมมาก ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 ก็คือ คุณสามารถฟังรายการ ฟังพอดแคสต์ ดู YouTube ดูละคร ดูรายการทีวีได้ แบบสบายๆ ไม่ต้องใช้ความตั้งใจในการฟังมากนะคะ ก็คืออ๋อฟังไปเรื่อยๆ อ๋อ รู้เรื่อง ถ้าเป็นช่วงแรกๆที่เรียนภาษาไทยนะคะ ใครที่เคยผ่านมาแล้วก็อาจจะจำได้ว่า ช่วงที่ตั้งใจเนี่ยก็คือ ตั้งใจฟังทีละคำทีละคำว่าเขาพูด อะไรบ้างยังไงบ้าง มันใช้ความตั้งใจเยอะมากๆนะคะ ก็คือช่วงนั้นคุณยังไม่ได้เก่งภาษาไทย แต่ก็ยังฝึกอยู่นะคะ หรือว่า อาจจะ ไม่ได้ใช้ความตั้งใจมาก แต่ว่าก็ไม่ได้รับ อะไรเข้าไปนะคะ ก็คือฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง รู้เรื่องสักประมาณ 10-20% นะคะ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ความตั้งใจ แต่ถ้าคุณ เก่งภาษาไทยมากๆแล้ว สัญญาณนี้นะคะ ที่บอกว่าฟังภาษาไทยรู้เรื่อง โดยไม่อึดอัด แล้วก็ไม่ต้องใช้ความตั้งใจมากนะคะ แสดงว่าคุณ เก่งภาษาไทย มากๆแล้วนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ และสัญญาณที่ 7 นะคะ เป็นสัญญาณสุดท้ายที่จะบอกว่าคุณอยู่ในขั้นที่ สุดยอด สุดยอด สุดยอดความเก่งของภาษาไทยนะคะ ก็คือ คุณสามารถดูรายการ หรือว่าเทปบันทึกภาพเดี่ยวไมโครโฟนนะคะ เป็นการเดี่ยวไมโครโฟนที่มีคนพูดอยู่บนเวทีแค่คนเดียวนะคะ แล้วก็พูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คนไทยก็ขำกัน ถ้าเกิดคุณฟัง แล้วขำได้เหมือนคนไทยนะคะ แสดงว่า คุณเก่งภาษาไทยมากๆแล้ว มันไม่ใช่แค่ว่าคุณจะฟังรู้เรื่องแล้วคุณเก่งนะคะ มันหมายถึงว่าคุณรู้สิ่งต่างๆมากมายของคนไทย รู้วัฒนธรรมไทย รู้สถานการณ์บ้านเมืองของคนไทย รู้ว่าอ๋อคนไทยทำแบบนี้บ่อยๆ คนไทยจริงไม่ทำแบบนี้ คนไทยสนใจเรื่องอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดดูเดี่ยวไมโครโฟนรู้เรื่องนะคะ แสดงว่าคุณ เก่งภาษาไทยมากๆแล้ว แล้วก็ใช้ การรับรู้ภาษาไทย ใช้ความเก่งภาษาไทยนะคะ มาเป็นตัวเชื่อมต่อข้อมูล ที่มันเป็นภาษาไทยที่คนไทยอยู่รอบๆตัวคุณ ทั้งคนไทย เพื่อนของคุณที่เป็นคนไทย พิธีกร รายการข่าวคนไทย คุณก็จะรับข้อมูลข่าวสารเป็นภาษาไทยได้เยอะมากแล้วนะคะ คุณถึงจะเข้าใจว่าเดี่ยวไมโครโฟนเขาพูดถึงเรื่องอะไรกันนะคะ เพราะว่าคนไทยบางคนก็ไม่ได้เข้าใจทุกอย่างนะคะ นอกจากจะเป็นคนที่ติดตามข้อมูลข่าวสาร และรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ ของประเทศไทยณตอนนั้นนะคะ ก็จะเข้าใจ ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่สามารถดูรายการเดี่ยวไมโครโฟน ถ้าเกิดใครไม่รู้จักเดี่ยวไมโครโฟนนะคะ เดี๋ยวเรียมจะเอาลิงก์ พิมพ์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ลองไปดูกัน ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่สามารถดูเดี่ยวไมโครโฟน แล้วรู้เรื่อง แล้วรู้สึกว่าขำ เข้าใจว่าคนไทยหัวเราะอะไรกัน โห นั่นแปลว่าภาษาไทยของคุณนะคะ ไม่ได้อยู่ในระดับธรรมดาแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วไปดูเดี่ยวไมโครโฟน เข้าใจกี่เปอร์เซ็นต์ ช่วยพิมพ์มาด้านล่างทีนะคะ ใครที่สามารถเข้าใจได้ 100% โอ้โห เก่งมาก พิมพ์บอกเรียม มาด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มาแชร์วิธีการเรียนกัน ดูนะคะว่า 7 สัญญาณนี้มีใครบ้างนะคะ ที่สามารถมีทั้ง 7 สัญญาณนี้หมดเลย แสดงว่าคุณเก่งภาษาไทยมากๆ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ทุกคนปรบมือช่วยกันนะคะ ปรบมือ ปรบมือช่วยกันนะคะ โอ้โห เก่งมากค่ะ เก่งมาก หวังว่าทุกๆคนจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ จะได้ฝึกทั้งการฟังแล้วก็ checklist ตัวเองไปด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ แล้วก็ลองกดแชร์ไปหาเพื่อนๆนะคะ หรือว่าคนที่สนใจนะคะ ลองเช็คดูซิว่า คุณเก่งภาษาไทยในระดับที่ คนไทยเรียกว่าเก่งมากๆแล้วหรือยังนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าในช่อง Riam Thai นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องก่อนนะ สวัสดีค่ะ เย้ เก่งมาก